เคยเข้าห้องอัดเป็นศิลปินอยู่ที่สปป.ลาวก็อยากให้น้องโชคดีได้เป็นส่วนหนึ่งของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหน้าอยากให้ได้ใส่นามสกุลเพชรบ้านแพง นี่คือที่มาที่ไปของน้องล่าที่เดินทางจากกรุงเทพ มาที่อำเภอโกสุมพิสัยอ่าจังหวัดมหาสารคามที่บ้านแพงนี่แหละครับ มาครั้งแรกน้องก็ตกระกำลำบากหมายถึงว่า <laughs> นั่งรถเลยอ่าบ้านบอสโจหรือว่าโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแปดกิโลกลับมาย่างกลับมาสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะป๊าดเกิดปรากฏการณ์พี่น้องเอ้ยเป็นปรากฏการณ์ที่บ่เคยได้เห็นเลยนะครับสำหรับคนที่บ่มีอ่าผู้ใดรู้จัก แล้วก็แล้วก็บ่มีบ่ฮู้ที่มาที่ไปก่อนหน้านี้เลยนะครับสำหรับอ่าบุคคลคนนี้นะครับเนาะเธอจะมีความคล้ายคลึงหรือเหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งบ่ไปชมกันเลยครับเนาะนะครับน้องหมวยนะครับเอ้ยบ่แม่นน้องหมวยน้องล่านะครับล่าคือถ้าเป็นเป็นภาษาอีสานนี่จะเขียนคำว่าหอจะเขียนหอหีบลอลิงไม้เอกสระอา แต่ภาษาอ่าฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายคือหยังคือภาษาฝั่งลาวนะครับ จะเขียนคำว่าหอหีบลอลิงไม้โทสระอาล่านะครับเนาะเธอเป็นไผมาจากไสไปฟังบ่าวชนอธิบายครับผม คือน้องลาน้องล่านี่นะครับเนาะเพิ่นมาจากสปป.ลาวเพิ่นเป็นคนสปป.ลาวแต่เพิ่นไปทำงานอยู่กรุงเทพได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ที่นี่ช่วงที่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็อ่าส่วนมากเพิ่นไปอยู่ที่โดมที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามน้องล่ารู้ข่าวนะครับแล้วก็ติดต่อกับบอสโจมาเรื่อยๆแหละแต่ว่าบอสโจบ่เคยบ่เคยที่สิตอบโต้หยังนอกจากกดนิ้วโป้งอย่างเดียว <laughs> นะเพราะน้องก็ได้พูดบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนเป็นเป็นเป็นเวทีใหญ่นะครับเพิ่นก็เทสระบบเสียงระบบแสงสีนะครับก็ให้น้องล่าขึ้นไปอันนี้นำแล้วก็เพิ่นก็ได้เว้ากันกับบอสโจนะครับเอาเว้าต่อครับผมมานี่อ่าบอสโจว่าให้มาลองเบิ่งเพิ่นก็ลองเพิ่นก็มาทั้งทั้งที่ไม่เคยเดินทางมามหาสารคาม ความสนใจของน้องน้องล่าอยู่ตรงนี้ที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับอ่าสปป.ลาวให้ความสนใจแล้วก็สงสารน้องล่าก็คือน้องเดินทางมาด้วยรถทัวร์จากกรุงเทพมาลงมหาสารคามนะครับ แล้วน้องก็บอกว่าน้องขี่นั่งรถมอเตอร์ไซค์จาก มหาสารคาม นะครับ มาอำเภอโกสุมพิสัยมาบ้านแพงนี่แหละครับแต่ว่า เลยเลยบ้านแพงไปเลยเลยบอดบ้านบอสโจนั่นไป แปดกิโลเพิ่นว่า นะครับ พอแต่ลงพอแต่ฮู้ว่าเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมอไซค์คือสิบ่กลับมาอ่ามาส่งซั่นเดะผมผมผมงงตรงนี้ คิดว่าน้องน่าจะนั่งรถโดยสารมานั่นแหละแต่เขาคือว่าเขาเขาเขาจอดให้ลงแล้วเขาบ่ได้มาส่งหั้นนะ บัดนี้ระหว่างทางที่ตรงลงตรงนั้นนะครับ มาถึงอำอ่าโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ประมาณแปดกิโลความห่างกันประมาณแปดกิโลน้องว่าน้องก็ย่างมานำทางน่ะพอดีมีมีคนใจดี อ่าก็ขอบคุณแทน อ่าน้องล่านะครับแล้วก็ขอบคุณอ่าแทน เอฟ ซี ทุกคนที่เพิ่นติดตามอยู่นะครับเนาะเพิ่นใจดีเพิ่นก็เพิ่นเห็นน้องตัวคนเดียวนะครับน้องตัวคนเดียวนะครับจากกรุงเทพมา มหาสารคามคนเดียว มาผู้เดียวเหรอเป็น เอ่อเด็กผู้หญิงนะครับหน้าตาดีสวยขาวจังซี่นะเป็นไผก็ต้องจ้องต้องแนมแม่นบ่ครับพี่น้องน้องโชคดีมากที่มาเจอคนดีแล้วก็มาส่งน้องอยู่ที่ ผมบ่ฮู้ล่ะว่าน้องเดินมาจักกิโลก่อนก่อนสิมาเจอคนคนนี้แล้วเพิ่นก็มาส่ง ฮอด โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อบ่ได้ประสงค์อิหยังดอก บาดนี้พอแต่มาฮอดแล้วก็อ่าก็มีช่องน้องหมวยเนาะหมวยลำเพลินอ่าหมวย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 เต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official นะครับเป็นอ่าช่อง อ่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เธอเธอน่าจะดูอยู่รถแห่นะครับเพราะว่าบ่าวชลบ่ได้ไปติดตามเธอเลยก็เลยว่าเออเอ้าผู้ใดเนาะหมวยนี่มาเฮ็ดคลิปอิหยังเนาะมันเด้งขึ้นมานะเด้งคลิปเด้งขึ้นมาก็เลยไปเบิ่งบาดนี้อีกคนหนึงคือบ่าวตุ้ยบ่าวตุ้ยเพิ่นก็นำเสนอคลิปตรงนี้มา อ่าก็เลยก็เลยก็เลยไปติดตามมึง บาดนี้โปรไฟล์ของน้องหมวยนะครับเด้อไอ้น้องน้องล่านะครับน้องล่า นะครับน้องมี YouTube ของตัวเองเลยครับมีช่อง YouTube ของตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ ในในไอ้ใต้โพสต์ผมนะครับเด้อแต่ว่ามันใต้โพสต์ใต้ อ่าคลิปนี้แหละครับใต้คลิปนี้ อ่าให้พี่น้องไปให้กำลังใจน้อง นะครับเด้อครับ บาดนี้น้อง มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วน้องก็ได้เข้าห้องอัด นะครับเคยเข้าห้องอัดเป็นศิลปินอยู่ที่สปป.ลาว น้องเข้าห้องอัดน้องเสียงดีเลยนะครับแต่เมื่อคืนนี่ที่อยู่อ่าช่วงแมวล่าเมื่อคืนนี่น้องร้องบ่ได้เพราะว่าหยังเพราะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วบาดนี้เว้าอ่าเว้าไปสิให้ไปแล้วบาดนี้ก็ อ่าด้วยความตื่นเต้นเนาะ ทุกคนสิมีจะมีจะมีตรงนี้นะครับโดยความตื่นเต้นด้วยหยังแหละแต่ว่าบอสโจเรา เราอันนี้แล้วนะครับเราเว้าอยู่นะครับสิรับบ่รับนี่มึงก่อนเด้อเพิ่นนะเพราะว่าน้องบ่ทันได้แสดงความสามารถ บัดนี้ มาเว้าถึงว่าช่วงน้องน้องได้เข้าห้องอัดนะครับ อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปเข้าบ่มึงเพราะว่าไปเข้ามึงอ่าในช่องของน้อง ซึ่งมื้อเช้านี้บ่บ่าวชลก็ไปมึง ช่วงที่กดเข้าไปเมืองนั่นแล้วก็ไปกดติดตามน้องนะครับแล้วก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้ออ้ายก็ทำข่าวเกี่ยวกับอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำข่าวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นะครับก็อยากให้น้องโชคดีได้เป็นส่วนหนึ่งของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหน้าอยากให้ได้ใส่นามสกุลเพชรบ้านแพงคือกันนะครับสนับสนุนทุกคนที่มีความสามารถสนับสนุนทุกคนนะครับที่มีความพยายามตามหาความฝันของตัวเองนี่คืออ่าความคิดของบ่าวชลแล้วก็สนับสนุนทุกคนแต่ไม่สามารถทำข่าวได้ทุกคนเพราะว่าอย่างเพราะว่าหนึ่งล่ะมันบ่ได้มีเวลาทำข่าวขนาดนั้นนะครับเนาะบ้านนี้น้องได้ทำอ่าออกอย่างเขาเอิ้นอ่าอัดเสียงในเพลงลาวน้องเสียงดีครับนะครับอยากให้พี่น้องไปเมืองว่าเออเป็นตาสนับสนุนบ่เด็กน้อยคนนี้นะครับน้องก็บ่แม่นเด็กแล้วน้องก็อายุยี่สิบสี่ปีแล้วเนาะน้องก็บอกนะได้ยินจากปากน้องเองนะครับบ้านนี้เป็นหยังน้องจะเป็นกระแสคือเมื่อคืนนี้น้องขึ้นอ่าเวทีกับอ่าวงใหญ่อ่าบ่แม่นวงใหญ่หรอกคือเข้ามาไอ้หยังก็ขึ้นบนเวทีใหญ่เอาเวทีใหญ่แต่เพิ่นมาอ่าอันนี้รายการแมวล่าเนาะก็น้องได้ขึ้นเวทีนำสังเกตว่าเอาช่วงที่บ่ทันได้ขึ้นเวทีเนาะครับบางทีบ่าวชลบอกไปกลับไปกลับมาช่วงที่น้องบ่ทันขึ้นเวทีแล้วก็ตอนนั้นน้องอยู่ในไลฟ์สดผู้ใดอ๋ออยู่ในไลฟ์สดบ่าวเอกลำเพลิน Official นะครับบ่าวเอกที่เป็นเอ่อเอ่อเพลงเจ้าของเพลงคอนเทนต์นี่แหละครับนะครับเพิ่นไลฟ์สดอยู่บ้านมี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับโอนเงินมาให้น้องล่าเชื่อบ่ครับแค่น้องมาอันนี้เอ่อนั่งเล่นนำหยังหนังหยังนำซื่อๆมี เอฟ ซี แฟนคลับโอนผ่านบ่าวเอกมา สี่พันหนึ่งร้อย บาทให้น้องล่านะครับแล้วก็โอนมาอีกสองร้อยบาทก่อนสิจากกันในคลิปนั้นอ่าในในตัวนั้นนะครับก็ขอบคุณบ่าวเอกนำอีกคนหนึ่งที่อ่าเป็นหูเป็นตาแล้วก็อ่าเป็นช่องทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหลังจากที่บ่าวชลเขาไปเมืองช่องน้องแล้วก็อ่าดูเพลงดูหยังแล้วกดติดตามแล้วคือปั๊บออกไปยังไม่ถึงห้านาทีนะครับตอนเมืองนั้นอยู่ประมาณผู้ติดตามมันอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย กดออกมาบ่ฮอดพอสามนาทีบ่าวชลเข้าไปใหม่จะสองจะ สามพัน แล้ว <laughs> เร็วขนาดนะครับผมคิดว่าวันนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะครับท่านไปเมืองด้วยครับก่อนสิคำนี่ผมว่ายอด Subscribe น้องจะบ่ต่ำกว่า ห้าพัน เพราะว่า เอฟ ซี จะเริ่มฮู้จักน้องนะครับท่านผู้ใดในเมืองในรายการแมวล่าหรือว่าในช่องต่างๆที่ถ่ายทอดอ่าถ่ายคลิปช่วงที่อ่าเพิ่นซ้อมแล้วก็อ่าไลฟ์สดรายการแมวล่าอยู่เมื่อคืนนี้ทุกคนสิฮู้จักน้องล่าแต่บางคนเพิ่นบ่ได้เมืองนะครับเพิ่นจะมาเมืองคลิปช่วงเช้านี่ก็สิฮู้จักเพิ่มขึ้นแล้วเพิ่นก็สิไปอ่าให้กำลังใจน้องล่าเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือที่มาที่ไปของน้องล่าที่เดินทางจากกรุงเทพมาที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามที่บ้านแพงนี่แหละครับ มาครั้งแรกน้องก็ตกระกำลำบากหมายถึงว่า <laughs> นั่งรถเลยอ่าบ้านบอสโจหรือว่าโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแปดกิโลกลับมาย่างกลับมาแล้วก็มาบ่ฮู้ว่ามาเจอมอไซค์ที่เพิ่นมาส่งนี่อ่าเดินย่างมาไกลปานใดนี่ครับนี่คือความเมตตาสงสารอ่าที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้นะครับได้คลิปเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ฟังว่าโอ้น้องหล้านี่น้องหล้านี่น่าสงสารก็เลยเชื่อบ่ครับเมื่อคืนนี่รวมๆทั้งหมดน่ะน้องได้มาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งอ่าเพชรบ้านแพงทั่วโลกทั่วประเทศไทยทั่วโลกแล้วก็จากสปป.ลาวนำน้องได้มาลัยน้ำใจจาก เอฟ ซี เกือบ สองหมื่น บาทครับวันแรกที่ปรากฏตัวนะครับวันแรกที่ปรากฏตัวในอ่าอ่าเครือข่ายในในช่องยังของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับน้องได้รับมาในมาลัยน้ำใจเกือบ สองหมื่น บาทนะครับเมื่อเช้าได้ผมเบิ่งคลิปน้องอ่าหมวยเต้ยเสด็จลำเพลิน Official เพิ่นถ่ายคลิปที่อยู่ในห้องนำกันเพิ่นก็เอาเงินมาว่ามาถามว่าน้องหล้าได้เมื่อคืนได้เอ่อมาลัยจักบาทน้องหล้าบอกได้ได้หมื่นปลายหมื่นปลายคำว่าปลายนี่คือว่าเลยเลยหลักเลยเครื่องหมายถึงว่าเลยเลขห้าขึ้นไปนะครับสมมุติว่าหมื่นปลายนี่ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน อะไรประมาณนี้นะครับถ้าหมื่นหมื่นต้นๆนี่คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่ง สอง สองพัน สามพัน สี่พัน อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือภาษาทางพี่น้องสปป.ลาวเพิ่นนะครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวชลไปติดตามน้องหล้าด้วยนะครับเด้อไปเมืองไปนี่เพิ่นนะครับท่านไปเมืองแล้วท่านสิคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ว่า <laughs> อ่าคือให้เครดิตบ่าวชลนำแน่เพราะว่าอาจจะมีเครดิตอ่าอาจจะมี เอฟ ซี อ่าทางคนอื่นเพิ่นมาเห็นเอ้าเอ้า เอฟ ซี ของบ่าวชลก็มาติดตามน้องหล้ามาให้กำลังใจน้องหล้านำก็เพิ่นอาจสิมาติดตามบ่าวชลนำคือกันนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะครับเด้อคลิปนี้บ่าวชลลาไปก่อนสวัสดีครับ